เนี่ยนะผมบอกตั้งหลายทีแล้วว่าสังคมต้องเรียนรู้ว่าประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้นแล้ววันหน้ามันจะให้เป็นอย่างไรมันคงไม่ได้แก้ได้ด้วยรัฐธรรมนูญอย่างเดียวหรือกฎหมายอย่างเดียวหรือนักการเมืองหรือผมหรือรัฐประหารมันแก้ไม่ได้หรอกครับมันต้องแก้ด้วยจิตสํานึกของคนทุกคนว่ามันจะทำประเทศปลอดภัยอย่างไรสื่อก็ขยายตรงนี้ถ้าทุกคนคิดว่าผมบอกตั้งกี่ครั้งแล้วว่าไม่ต้องไปเขียนใหม่หัม่มยากถ้าทุกคนยอมรับกติกาว่าอะ เราจะให้ประเทศชาติมีการเปลี่ยนแปลงง่ายสุดเลยคือรัฐมนุนเก่ามาันก็ได้ก็ได้ผมสมมุตินะก็ได้แต่มันจะต้องมีระยะเวลาเปลี่ยนผ่านสี่ปีอย่างไรคิดแบบผมนี่ไม่งั้นสี่ปีนีหน้ากลับที่เดิมหมดไม่ต้องสี่หลักปีแรกก็กลับแล้วใช่ไหมเหราใช่ไหมตอบที่ตอบที่คิดแบบผมเนี่ยผมพูดให้คิดตอบที่ใช่ไหมไม่รู้ไม่สนใจไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยวค่ะหนูเป็นสื่อค่ะ หนูเสนอตรงกลางค่ะใครมันจะเสนอซ้ายเสนอขวาหนูก็ต้องเสนอละค่ะแล้วมันก็กัดกันเป็นหมายทุกวันอยู่เนี่ยชอบใช่ไหมเนี๋ยชอบไอผมพูดแบบนี้ใช่ไหมล่ะโถกับแค่นี้หรือถ้าใครเอาคําผมไปพาดหัวนจะไม่ต้องมาพูดผมนะชอบไอแบบนี้ชอบสร้างความขัดแย้งให้กับผมเนี่ยทําไงสังคมมันจะสง,งบไมไม่ใช่ให้ผมมีอารมณ์อารมณ์เสียเป็นนายกต้องอดทน จะอดทนไปทาไมอ่ะอดทนไม่ให้ทุกคนขัดแย้งกันอยู่แบบนี้อ่ะเมาไม่อดทนทำแทบตายทุกวันทุกวันอยู่เนี่ยนะไม่ต้องมาบอกผมผมก็ทําให้อยู่แล้วแต่มาทํากับผมเหมือนกับคนอื่นทั่วๆไปไม่ใช่ผมไม่ใช่คนแบบนั้นคิดทุกวันทําทุกนาทีทุกวินาทีอยู่เนี่ยยังไม่ไม่ช่วยเลยอย่าไปสร้างความขัดแย้งเพิ่มนะเพราะนั้นผมถึงบอกว่ารัฐมนุนเขาจะออกอะไรมา ผมถามว่าประชาชนหอ่เอายังไงอ่ะเดี๋ยวเขาต้องมีประชามติใช่ไหมล่ะถ้ามันมันไปขั้นตอนตรงนั้นมันก็ป,ประชาประิแต่ถา้าประชาชนประชามติไม่เอาแล้วงไงต่อไปยังไงังไงเลือกตั้งให้ได้ถูกก็วันนี้ก็ไปสร้างความเข้าใจที่ว่าทําไมถึงต้องเป็นอย่างนี้ทําไมก็ต้องตง้องคัดสรรหรือคัดเลือกหรืออะไรก็แล้วแต่น่ะทําไมเหตุผลคืออะไร แค่เนี้ยประชาชนน่าจะเข้าใจนะผมว่าถ้าชี้แจงแบบนี้นะแต่ถ้าเอาชี้แจงว่าอย่างนี้แสดงว่ามันเข้ามามีอำนาจผมเห็นพูดแต่อำนาจกันอย่างเดียวไม่เห็นพูดว่าจะทำอะไรกันเลยที่เถียงกันอยู่ทั้งหมดเนี่ยแล้วถ้าขยายเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ,ๆสรุปว่าประเทศไทยกลับมาที่เดิมคือการเลือกตั้งจะได้ใครมาไม่รู้ประเทศาทิจะเดินข้างหน้าได้หรือเปล่าไม่รู้นั่นแหละคือสิ่งที่ท่านทำกันอยู่วันนี้ผมจะบอกให้ แล้แต่แล้วก็มาหาว่าผมโทษสื่อท่านรู้ทั้งหมดอะแต่ท่านเสนออย่างที่ผมเสนอนีส่สิเนียกเขาเรียกว่าเสนอที่มันเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองนะถ้าเกิดประเทศมันมีปัญหามันมันต้องล่มลงไปเศรษฐกิจกมันไม่ได้ความขยายมาเกิดขึ้นมันเกิดตะลาจนทั้งเมืองใครรับผิดชอบกับผมใครไอ้นี่เขียนมันทุกเรื่องที่มันมีปัญหาหมดเลยผมไม่เข้าใจอ่ะแต่น้องๆผมถือว่าโอเคผมรู้อะผมอยู่ด้วยกันมานานแล้ว แต่ผมก็รังเกียจนะไอ้เจ้าของสำนักพิมพ์บางสันักพิมพ์นะจะผมแรงก็ตรงแรงนะจะบอกให้ไม่มีเลิอกอ่ะอีตอนมันมีเรื่องแหละมันอยู่ไหนฮะเขียนเทียร์ก็อยู่นั่นแหละวันนี้ก็ยังเทียร์อยู่ไอ้คนทําเดือดร้อนคนมาเข้าใจกฎหมายเดือดร้อนรู้อยู่แล้วนะว่าใครไม่ต้องเอ่ยชื่อ นะไม่ได้คูด้วยนะผมสามารถชี้แจงคุณถึงเขาได้ว่าทําไมผมต้องทาแบบนี้แบบนั้นถ้าผมจะต้องทากับไอ้คนบางคนเนี่ยนะทำตามกฎหมายนะอย่าหาผมไป่ลังแกสื่อแสแล้วั้ทนะี่เนน่ะไอ้แบบนี้เขาไม่เรียกสื่อนะสร้างความแตกแยก,กผมบให้ฟังทําไมอะไรผมบอกเริ่มจะควบนายกเริ่มจะควบคุมสื่อ แล้วเมื่อจะยาบรนสื่อไอ้อหวย,ไยเไม่ได้สื่อท่านก็ค้านก็ไม่ได้เพราะทุกคนต้องการรายได้สำนักพิมพ์ต้องการรายได้ไม่สนใจว่าประเทศถ้ามันจะเสียหายตรงไหนไม่สนใจแข่งกันเข้าไปดิแข่งกันขายบันท่นนั้นเล่มแถนเล่มมือเล่มเอาเงินมาขายเอามากิน ใช่ต้องการจําเป็นอาชีพแต่ทําลายประเทศไปด้วยผมอยากจะบ,บอกคําเนี้ยบางคอล์รัมบางอะไรใช้ไม่ได้ทั้งนั้นนะต่านถา้นิาอะไรผมถามกลับไปแล้วทําไมไม่คุมไม่ได้ครับเรียกมาเป็นงี้หมดเชิญมาพบไม่ได้เหมือนละเมิดสิทธิเรียกมาคุยตั้งโต๊ะคุยดีๆห้องแอร์ถามอ่ะและ้วเนี่ยเขียนอย่างเงี้หมายความไงอ๋อเดี๋ยวผมจะแก้ไขครับผมปรับปรุงข้อหน้ารับรองไม่มีครับท่านครับ มันมีอีกเรียกมาใครสองเอาขอโทษครับเดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้ครับผมยังคุมคนเหล่านี้ไม่ได้เดี๋ยววันหน้าจะแก้ไขพูดอย่างนี้มาเจ็ไปลครั้งแล้วไอ้คนเหล่าเนี่ยถ้าประเทศนี้มันล่มสลายผมจะขึ้นชื่อให้ดูหมดเลยว่าใครบ้างไม่รู้จักอับอายคนเขาบ้างหากินเปนความเดือดร้อนเนความสูญเสียคนอื่นบ่อนทำลายชาตินะตั้งใจพูดถึงดีๆไปเหระ